ที่บริเวณลานอเนกประสงค์หน้าเทศบาลตำบลดอนหัวร่ออำเภอเมืองชลบุรี นายไมตรีประเสริฐนายกเทศมนตรีตำบลดอนหัวล่อเปิดการจัดระเบียบสายและอุปกรณ์สื่อสารโทรคมนาคมบนเสาไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เส้นทางถนนวิบูลธรรมรักษ์พร้อมบันทึกข้อตกลงความร่วมมือร่วมกันโดยมุ่งเน้นรื้อถอนสายและอุปกรณ์การสื่อสารที่ไม่ได้ใช้งานและที่ไม่ได้รับอนุญาตออกจากเสาไฟฟ้าเนื่องจากในปัจจุบันการเจริญเติบโตของระบบสาธารณูปโภคในพื้นที่เทศบาลตำบลดอนหัวร่อมีความเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วเนื่องจากอยู่ในพื้นที่เขตนิคมอุตสาหกรรมถนนเส้นหลักซึ่งเป็นทางเชื่อมต่อเมืองต่างๆและเทศบาลตำบลดอนหัวล่อเป็นพื้นที่ที่มีประชากรอาศัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งสภาพแวดล้อมปัจจุบันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้มีการใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตบนเสาไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นทั้งด้านการศึกษาการประกอบอาชีพด้านธุรกิจและครัวเรือนทำให้สายและอุปกรณ์สื่อสารเกิดความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยจึงเป็นปัญหาที่สะสมมาเป็นระยะเวลานานดังนั้นจึงต้องมีการจัดระเบียบเพื่อแก้ไขปัญหาไม่ให้เกิดความเดือดร้อนกับประชาชนโดยเฉพาะสายที่ห้อยลงมาเสี่ยงต่อผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ที่อาจจะเกี่ยวจนทำให้รถล้มได้รับบาดเจ็บได้